ข้าวสวย หลานสาววัยใสวัยกำลังแตกเนื้อสาว อาศัยอยู่กับคุณยายที่เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของเธอ แม้จะอยู่ในยุคที่ความเจริญแผ่ซ่านเข้ามา แต่หมู่บ้านของพวกเธอยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ โดยเฉพาะประเพณี บุญห่อข้าว ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เช้าตรู่วันงานบุญ แสงอาทิตย์สาดส่องลงมาต้องยอดเจดีย์วัดจนเปล่งประกายทอง ผู้คนในหมู่บ้านต่างมารวมตัวกันอย่างเนืองแน่น เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และบทสนทนาอันอบอุ่นดังระงมไปทั่วบริเวณวัด พ่อค้าแม่ค้าก็ต่างพากันตั้งแผงร้านค้าขายของกันเต็มลานวัด เด็กๆต่างวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข กลิ่นหอมของข้าวต้มมัด ขนมไทย และดอกไม้หอมอบอวลไปทั่วทั้งงาน ข้าวสวยช่วยคุณยายจัดเตรียมสำรับไปถวายพระพุทธรูปในศาลา เธอชื่นชอบบรรยากาศของงานบุญเสมอ เพราะมันเต็มไปด้วยความสุข ความผูกพัน และความทรงจำดีๆ ขณะที่ข้าวสวยกำลังเพลินกับการจัดวางพวงมาลัยดอกมะลิ เธอเงยหน้าขึ้นและสบเข้ากับดวงตาคู่หนึ่งโดยบังเอิญ ชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มในชุดพื้นเมืองยิ้มให้เธอเล็กน้อย หัวใจของข้าวสวยเต้นละรัวอย่างประหลาด เขาคือ เมฆ ชายหนุ่มจากต่างถิ่นที่เพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านข้างๆ ใบหน้าของเขาหล่อเหลา แต่แววตาของเขากลับดูหม่นหมองคล้ายมีเรื่องราวซ่อนอยู่ ถัดจากเมฆไม่ไกลนัก ข้าวสวยเห็น ต้น ชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง หน้าตาใจดี ผู้เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้าน เขายิ้มทักทายเธออย่างเป็นกันเอง ต้นเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน ด้วยความขยันขันแข็งและจิตใจอบอ้อมอารี เขามักจะอาสาช่วยงานวัดและดูแลผู้สูงอายุอยู่เสมอ ตลอดช่วงเช้า ข้าวสวยได้พูดคุยกับทั้งเมฆและต้น เมฆมีบุคลิกที่ลึกลับน่าค้นหา เขาไม่ค่อยพูด แต่ทุกคำพูดของเขากลับทำให้ข้าวสวยรู้สึกทึ่ง และอยากรู้เรื่องราวของเขามากขึ้น ในขณะที่ต้นนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง เขาชวนเธอคุยเรื่องต่างๆอย่างสนุกสนาน และทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด เมื่อถึงช่วงบ่าย ผู้คนเริ่มทยอยกลับบ้าน ข้าวสวยเองก็ช่วยคุณยายเก็บของจนแล้วเสร็จ ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับบ้าน เมฆเดินเข้ามาหา เขาสวย ผมไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกใจหาย เมฆยื่นสร้อยข้อมือลูกปัดไม้เล็กๆให้เธอ เก็บไว้ เป็นที่ระลึกถึงวันนี้ ข้าวสวยรับสร้อยมา เธอรู้สึกประหลาดใจกับท่าทีของเขา เมฆจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รอคำตอบใดๆ ข้าวสวยกลับถึงบ้านด้วยความรู้สึกสับสน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเมฆถึงทำตัวแปลกๆ เธอหันไปมองสร้อยข้อมือในมือ แล้วก็ถอนหายใจออกมา หลายปีผ่านไป ข้าวสวยเติบโตเป็นสาวสะพรั่ง เธอจบการศึกษา และตัดสินใจทำงานอยู่ในหมู่บ้านเพื่อดูแลคุณยาย ข่าวคราวของเมฆเลือนหายไปราวกับไม่เคยมีตัวตน ในขณะที่ต้นยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของเธอเสมอ เขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นที่ปรึกษา และเป็นกำลังใจให้เธอในทุกๆเรื่อง ต้นยังคงเป็นชายหนุ่มที่ใจดีและมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย เขาไม่เคยละทิ้งความฝันที่จะพัฒนาหมู่บ้าน และมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่ง ข่าวการจัดงานบุญห่อข้าวครั้งใหญ่อีกครั้งก็มาถึง หมู่บ้านอื่นจะมาร่วมงานด้วย ทำให้งานคึกคักเป็นพิเศษ ข้าวสวยช่วยงานวัดอย่างเต็มที่เหมือนเช่นเคย ท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมา สายตาของเธอก็พลันหยุดลงที่ร่างคุ้นตา ชายหนุ่มคนนั้นมีเค้าโครงใบหน้าที่คุ้นเคย แม้จะดูซูบผอมและมีร่องรอยความเหนื่อยล้าปรากฏอยู่ เมฆ ใช่แล้ว เขาคือเมฆ ข้าวสวยเดินเข้าไปหาเขาด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งตื่นเต้น ดีใจ และรู้สึกแปลกใจ เมฆเองก็ดูประหลาดใจไม่แพ้กันที่ได้เจอเธออีกครั้ง เขาเล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาให้เธอฟังอย่างรวบรัด เมฆสารภาพว่าเขาได้หลงผิดไปทำสิ่งไม่ดีบางอย่าง และต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่นานกว่าจะกลับตัวกลับใจได้สำเร็จ เขากลับมาที่นี่เพราะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ และอยากกลับมาขอโทษคนที่เขาเคยทำไม่ดีด้วย เมฆมองข้าวสวยด้วยแววตาสำนึกผิด เขายังเก็บสร้อยข้อมือลูกปัดไม้ที่เธอให้เขาในวันนั้นไว้ เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องเตือนใจให้เขาไม่หลงผิดอีกต่อไป ในขณะที่ข้าวสวยกำลังพูดคุยกับเมฆ ต้นเดินเข้ามาหา เขาเอ่ยทักทายเมฆอย่างเป็นมิตร แม้จะรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้เคยทำให้ข้าวสวยรู้สึกหวั่นไหว ต้นไม่ได้แสดงท่าทีหึงหวงใดๆ เขายังคงเป็นต้นคนเดิมที่เต็มไปด้วยความใจดีและความเข้าใจ ตลอดงานบุญ ข้าวสวยได้เห็นทั้งสองคนในมุมที่ต่างกัน เมฆที่เคยดูน่าค้นหา บัดนี้เผยให้เห็นความอ่อนแอและความผิดพลาดในอดีต แต่ก็มาพร้อมกับความตั้งใจที่จะแก้ไขและเริ่มต้นใหม่ ส่วนต้นนั้นยังคงเป็นความมั่นคง เป็นดั่งหลักยึดเหนี่ยวที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า งานบุญห่อข้าวก็ใกล้จะสิ้นสุดลง ข้าวสวยเดินออกมาจากวัดพร้อมกับความรู้สึกที่ชัดเจนในใจ เธอหันไปมองต้นที่ยืนรออยู่ไม่ไกล ต้นยิ้มให้เธออย่างอบอุ่นและยื่นมือมา ข้าวสวยจับมือเขาไว้แน่น เธอมองเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและจริงใจของเขา ข้าวสวยได้เรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของความตื่นเต้นหรือความลึกลับน่าค้นหา แต่มันคือความมั่นคง ความเข้าใจ และความดีงามที่ส่องสว่างออกมาจากภายใน เมฆเองก็กำลังเดินในเส้นทางที่ดีขึ้น และเธอหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สำหรับเธอแล้ว ต้นคือคำตอบสุดท้าย กลับบ้านกันเถอะ ต้นพูดพร้อมกับกระชับมือเธอเบาๆ ข้าวสวยพยักหน้า เธอยิ้มให้ต้นด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขและความมั่นใจ